ยายก็เก็บเอา
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะครับ จริงๆแล้วภารกิจแรกนะที่ตั้งใจมาในซอยบ้านย่าชิ คือพี่เสือจะไปตามหาสาวปานนะครับ ก็ทราบมาว่านะ มี เอฟ ซี นะผู้ใหญ่ใจดี สั่งซื้อลำไยจากสวนของสาวปานนะยี่สิบกิโลนะครับ เราก็ไม่เคยมาเนาะซอยนี้นะฮะเป็นซอยอยู่ข้างบ้านย่าชินะฮะเข้ามาเรื่อยๆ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 ฮะจะมีทางไป สวนนะครับก็ถามแล้วเนาะฮะเราถามเขาแล้วว่า สวนสาวปานอยู่ตรงไหนนะครับตอนเข้ามาเขาก็บอกทางนะแต่เรา ขี่จักรยานสองล้อเข้าไปแล้วประมาณหนึ่งกิโลกว่านะไม่เห็นนะฮะ เราก็เลยเอ๊ะ ขี่รถมาแล้ว ไหนๆก็ไหนๆนะฮะ มาเจอ ดอกอัญชันนะครับ พี่เสือก็เลยอ้าวเก็บดอกอัญชันก่อนดีกว่านะฮะเพราะว่าไหนๆแล้วก็พี่เสือก็ขายน้ำสมุนไพรแล้วก็ขายน้ำ ดอกอัญชันน้ำผึ้งมะนาวอยู่แล้วนะฮะก็เลยอ่ะ เก็บดอกอัญชันดีกว่าไม่เสียเที่ยวนะฮะ สาวปานอยู่ไหน พี่เสือก็พูดอย่างนี้ตลอดนะฮะตอนขี่มอเตอร์ไซค์เอ้จักรยานสองล้อไฟฟ้าเข้าไปในซอยนะฮะ เข้าไปมันลึกมากทุกคนเข้าไปประมาณหนึ่งกิโลกว่านะแล้วก็ต่อไปก็ทางมันแคบลงนะแคบลงแคบลงนะฮะ พี่เสือก็กลัวนะครับเพราะเราเป็นคนชายหนุ่มหน้าตาดีนะฮะ เดี๋ยวจะมีนะใครมา ฉุดไปทำไม่ดีไม่ได้ เราก็ถอยออกมาดีกว่านะครับ นะ ไม่ใช่แค่นั้นนะฮะพี่เสือก็ให้ยายสมรยืนรอกลางสวนยางอยู่คนเดียวด้วยนะฮะ
ไม่กลัว
เพื่อจะ เพื่อจะไปนะฮะตามหาสาวปานก่อนนะฮะก็กะว่าเออไปหาสาวปานให้ได้ก่อนให้เจอก่อนนะครับ ว่าต้นไหนลำไยสาวปานอยู่ที่ไหนนะครับ เพื่อจะมารับยายสมรที่หลังนะ ยายสมรบอกไม่กลัวเลยยืนอยู่กลางสวนยางคนเดียวนะคิดดูนะ แต่ตอนนี้นะฮะภารกิจเรานะไม่เสียเที่ยวนะคือเก็บดอกอัญชันนะครับ ไปทำเมนูน้ำสมุนไพร ลำไม่ใช่มัวแต่พูดถึงลำไยนะ ดอกอัญชันน้ำผึ้งมะนาวนะครับเอาไปตากแห้งสักหนึ่งสองแดดเนาะ จริงๆแล้วพี่เสือมีสต็อกอยู่แล้วนะซื้อมาจากร้านค้านะฮะดอกดอกอัญชันเนี่ยครับ บางส่วนก็ยายสมรก็เอามาให้จากสุรินทร์นะฮะ แล้วก็บางส่วนเพื่อนก็ส่งมาให้จากขอนแก่นนะครับแล้วก็มี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้จากตลาดอตกอีกคือตอนนี้อันนี้เป็นแหล่งที่ห้าแล้วนะฮะสำหรับการ <laughs> สำหรับการมา อ่าสำหรับที่มาของ ดอกอัญชันในครั้งนี้นะฮะ ทุกคน ยุงเยอะมาก <laughs> ระหว่างเราเก็บนะเราไม่ได้ยืนนิ่งนะฮะเรา เราขยับตัวไปมาไปมาแต่ยุงมันเยอะมาก โอ้ยยุงยุงยุง โอ้ย ดอกอัญชันก็อยากเก็บนะฮะ ยุงก็เยอะนะครับ ดอกมันค่อนข้างหนานะครับ เป็นดอกสองชั้นนะครับ ซึ่งบางที่จะเป็นดอกแค่ชั้นเดียวนะครับ แต่ที่นี่นะจะเป็นดอกสองชั้นแบบหนาๆนะฮะ อันนี้ก็ใช้ได้นะที่มันเหี่ยวแล้วนะทุกคนเชื่อไหมว่า อันนี้ก็เท่ากับดอกใหญ่ดอกหนึ่งนะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะตูม ไม่ใช่ถึงแม้ว่ามันจะหุบไปแล้วนะดอกมันจะหุบไปแล้ว แต่เราก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่าตอนที่เราตากแห้งปุ๊บมันก็เป็นแบบนี้นะ ไอ้ดอกบานๆที่เรากำลังเก็บอยู่นะพอแห้งปุ๊บมันก็กลายสภาพเป็นดอก ที่แห้งๆ หุบๆแบบนี้นะครับ ได้เยอะแล้วอ่ะยายยายเอามาดูหน่อยว่าได้เยอะแค่ไหน อ๋อไม่น้อยนะทุกคนนี่นะฮะ นี่นะครับ โอ้ น่าจะประมาณ ห้าสิบดอกแล้วนะฮะทุกคนนะฮะห้าสิบดอกแล้วนะฮะ ห้าสิบดอกก็ได้ประมาณยี่สิบแก้วนะฮะ เดานะประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวจะเก็บอีกยายจะเก็บอยู่
อ่าสำหรับ อ่าสำหรับคลิปนี้คือเป็นคลิปที่แบบ โดยบังเอิญนะฮะเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันระหว่างตามหา ต้นลำไยของสาวปานนะฮะแล้วก็ไม่เจอสาวปานนะครับได้คลิปมาเก็บดอกอัญชันแทนนะฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เสือพาไปนะฝากดูโฆษณาให้จบด้วยนะครับอย่ากดข้ามเด้อนะฮะขอบคุณครับ